สวัสดีและสวัสดี สวัสดีและสวัสดีทุกทุกคน สวัสดีและสวัสดีนะทุกทุกคน อยู่ใส่แน่นอ
รินเหล้าขาวลงแก้ว
อยู่ใส่แน่สวัสดี
ถึกแล้วกินให้เมาขึ้นมา สิเป็นหยังไผสิว่าบ่หัวซา สะก้อยนี่ลาใจแตกนั่งแดกเหล้าขาว บ่ได้สนใจเอาแต่ไผสิว่ากินให้เมาหากซาบ่ให้ผู้ใดมายากสี่สิบดีกีลิ้นที่ที่ถึกใจค่ะกินให้เมาหัวสักกะสร้างมันเป็นหยัง อยู่ได้ย้อนเราและย้อนคำเขาของอีแม่มันผิดใจไผคังแท้แหกตาเบิ่งแน่ก็ได้ดอกบ่เคยระรานเมาแล้วก็นอนนอกบ่แม่นคนกระจอกตื่นมาก็กินใหม่มันก็มีซ้ำนี่เจ้าสิเอาซ้ำใดคันบ่ถึกใจไผก็ขอโทษกันแล้วกันเฮ็ดสะก้อยเด็กน้อยตาดำดำที่ขอทำตามพื้นที่ของหัวใจแน่เด้อค่ะ เราปอกเราขาวกับสาวสก้อยละขวดใหญ่ขวดน้อยเอ็มร้อยขวดหนึ่งกินได้ฮอดเศร้าว่าแต่เราในใจหึงบ่เข่งตึงๆละจัดมาจัดไป โอเคนะเมื่อวานเมา
สวัสดีและสวัสดีทุกท่านด้วยอาจารย์กฤษฎากรอ่อนตาแสงสวัสดี ลิต้าสวัสดีสิริพร
รินเหล้าขาวลงแก้วดึกแล้วกินให้เมาขึ้นมาสิเป็นหยังไผสิว่าบ่ว่าซา สะก้อยนี่ลาใจแตกนั่งแดกเหล้าขาว บ่ได้สนใจเอาแต่ไผสิว่ากินให้เมาหากซาบ่ให้ผู้ใดมายากสี่สิบดีกีลิ้นที่ที่ถึกใจคักกินให้เมาหัวสักกะสร้างมันเป็นหยัง อยู่ได้ย้อนเราและย้อนคำเขาของอีแม่มันผิดใจไผคังแท้แหกตาเบิ่งแน่ก็ได้ดอกบ่เคยระรานเมาแล้วก็น นอกบ่แม่นคนกระจอกตื่นมาก็กินไม่มันก็มีซ้ำนี่เจ้าสิเอาซ้ำใดคันบ่ถึกใจไผก็ขอโทษกันแล้วกันเฮ็ดสะก้อยเด็กน้อยตาดำดำที่ขอทำตามพื้นที่ของหัวใจแน่เด้อค่ะ แค่ขอพื้นที่ทำตามหัวใจแม่นสิเมาห้องไห้ ก็อย่าหัวใจขี้เหล้า
ติ๊งติ๊ง สวัสดีและสวัสดีทุกท่านด้วยวันประภาสีทอง จากกาฬสินธุ์หลายหม่องหลายบอล เอฟ ซี จากร้อยเอ็ดบ้านประภาจากร้อยเอ็ด วันนี้คิวลำไยอยู่ที่ ท่าช้าง ท่าช้างเอ่อ เรืองปอยนะครับที่เชียงใหม่ นะครับ ใบปออยู่จันทบุรีไหมวันนี้เมื่อคืนอยู่ขอวัง ตอนนี้ก็คือว่าคิวแน่น ไปถึงปีใหม่ เริ่มเข้ามา เริ่มเลยไปหลังหลังปีใหม่ด้วย ลำไยอยู่วัดโกกากเป็นปีที่สามที่จองคิวลำไยไว้แล้วไม่ได้เล่นจนเลื่อนมาเป็นปีที่สามจองทุกปีวัดโกกากวัดบางปิ้งสมุทรสาคร นะครับวรัญญา เอฟ ซี ตลอดชีวิตตลอดชีพเรียกน้องติงไงเนี่ย เรียกพ่อติงไงเนี่ย ครับผม ก็รถแห่เมื่อเช้านี้เฉพาะคันเขียวก็เข้ามาสามคิวรถแห่ใบปอเข้ามาอีกสี่ห้าคิวเมื่อเช้านี้ นะครับก็ถือว่าพอ เริ่ม ฤดูกาลได้ ก็ใช่เลยครับใช่เลยใช่เลยดีใจอยู่ดีใจอยู่เพราะว่า เนี่ยอาจารย์วิเลศ อาจารย์วิเลศส่งฟอนต์มาแล้ว บัวไลครับ อาจารย์วิเลศจันทเขต โหลดโหลดฟอนต์ออกนะเนี่ยเพราะว่าเพลงของบัวไลเนี่ยมาแล้ว นะอาจารย์วิเลศผมส่งฟอนต์ไปให้ ดึงออกมาหน่อยนะติ่ง มันมาจาก เอา สวัสดีและสวัสดีฮะ แกส่งมาอะไรล่ะ เป็น พี เอส ดี ใช่ไหม เป็น พี เอส ดี นะ อู้หลายคนดีเจนัทสวัสดีครับผม สวัสดีและสวัสดีเมื่อคืนเพลงหลวงปู่แสงนะครับหลวงปู่แสงแสงแห่งศรัทธา ทำสามคืนซ้อนเลยวิทย์มหาชนมาร้องวันแรกตั้งไกด์ วันสองมิก วันสาม ตัดต่อมิกแล้วก็ถ่ายซิงค์ด้วย นะครับก็ วิทย์มหาชนก็เนี่ย เอาอันนี้มาฝากคอยเนี่ย เอา เอาบักไฟมาให้ เอามาจาก บ่อน้ำเขียว นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ในละเมื่อกี้ เพลงบัวไล ตอนนี้นอกจากเพลงบัวไลจะถ่าย เอ็ม วี แล้ว ผมเปิดโอกาส เปิดโอกาสตรงนี้บอกต่อๆกันไปเลย คนที่มีพรสวรรค์ในการร้อง นักร้องที่มีอยู่ก็เยอะอยู่แล้วล่ะ แต่บางทีมันไม่ตรงเพลง มันยังไม่ตรงเพลง บางคนก็หวานบางคนก็มาจากสายประกวด อืม มา บางคนก็มาจากสายประกวด ร้องดีเป๊ะ เราก็หาเพลงให้อยู่ บางคนร้องไปเสียงมันนุ่มนวลโคตร ก็ต้องหาคนที่เสียงแข็งแรง แบบจัดจาด แบบสาวรถแห่ ร้องจัดจาดแล้วก็ต้องเต้นเก่งด้วย อืม เต้นเก่งแน่ก็ดี แหลมมาหน้าขอพาเนี่ยที่หอยหลายครับ อันนี้ปราบมารอันนี้เก้าบารมี อยู่ในคอข้างในเอก ไม่บอก นะ ก็ประมาณนี้นะ เนี่ย เก้าบารมีหลวงปู่แสงปราบมารหลวงปู่แสง รมดำครับ เพราะว่าช่วงนี้มารผมเยอะ ผมก็เลยต้องมี ไว้หน่อย นะแหลมบ้านนาอยู่ไหนแหลมบ้านนา อยู่บ้านนาบ่แหลม อ่าดีเจนัทสวัสดีอยู่เบสอุบลใช่ไหมครับดีเจนัทอืม อ่า อันนี้เพลงใหม่ของบัวไลนะครับนางเมา ฟอนต์ตัวหนังสือมาแล้ว อาจารย์วิเรศออกแบบให้หลวงปู่แสงอาจารย์วิเรศก็ออกแบบให้ ทำฟอนต์ให้ เรามีมืออาชีพฟรีแลนซ์อยู่หลายที่
รินเหล้าขาวลงแก
แล้วก็
้วถึกแล้วกินให้เมาขึ้นมา
ตอนนี้ถ้าผู้ใดร้องเพลงผู้ยิ่งนะ
สิเป็นหยังไผสิว่าบ่หัวซา
เด้งเด้า หุ่นดีเสียงได้
สะก้อยนี่ลาใจแตกนั่งแดกเหล้าขาว
ตั้งใจมาเป็นนักร้อง ตั้งใจอยากมาเป็นนักร้องดัง ผมเปิดโอกาส เป็นเพลงที่ โป้งเดียวจอดครับเพลงเกิดเลยเอาเป็นว่าผู้ที่พร้อมร้องดีหน้าตาได้หน้าตาดี มีความพยายามมีความจำเป็นต้องใช้เงินมีความจำเป็นที่อยากจะดัง นะ
บ่ได้สนใจเอาแต่ไผสิมากินให้เมาหักซาบ่ให้ผู้ใดมายากสี่สิบดีกีลิ้นที่ที่ถึกใจคักกินให้เมาหัวสักกะสร้างมันเป็นหยัง อยู่ได้ย้อนเราและย้อนคำเขาของอีแม่มันผิดใจไผครั้งแท้แหกตาเบิ่งแน่ก็ได้ดอกบ่เคยระรานเมาแล้วก็นอนนอกบ่แม่นคนกระจอกตื่นมาก็กินไม่มันก็มีซ้ำนี่เจ้าสิเอาซ้ำใดคันบ่ถึกใจไผก็ขอโทษกันแล้วกันเฮ็ดสะก้อยเด็กน้อยตาดำดำที่ขอทำตามพื้นที่ของหัวใจแน่เด้อค่ะ เราปอกเราขาวกับสาวสก้อยละขวดใหญ่ขวดน้อยเอ็มร้อยขวดหนึ่งกินได้ฮอดเศร้าว่าแต่เราในใจถึงบ่เข่งตึงๆละจัดมาจัดไป โอเคนะเมื่อวานเมา รินเหล้าขาวลงแก้วดึกแล้วกินให้เมาขึ้นมาสิเป็นหยังไผสิว่าบ่ว่าซา สะก้อยนี่ลาใจแตกนั่งแดกเหล้าขาว บ่ได้สนใจเอาแต่ไผสิว่ากินให้เมาหากซาบ่ให้ผู้ใดมายากสี่สิบดีกีลิ้นที่ที่ถึกใจคักกินให้เมาหัวสักกะสร้างมันเป็นหยัง อยู่ได้ย้อนเราและย้อนคำเขาของอีแม่มันผิดใจไผคังแท้แหกตาเบิ่งแน่ก็ได้ดอกบ่เคยระรานเมาแล้วก็นอนนอกบ่แม่นคนกระจอกตื่นมาก็กินไม่มันก็มีซ้ำนี่เจ้าสิเอาซ้ำใดคันบ่ถึกใจไผก็ขอโทษกันแล้วกันเอสก้อยเด็กน้อยตาดำดำที่ขอทำตามพื้นที่ของหัวใจแน่เด้อค่ะ แค่ขอพื้นที่ทำตามหัวใจแม่นสิเมาห้องไห้ ก็อย่าหัวใจขี้เหล้า
กะยาหัวซ่าเด้อ กะยาหัวซ่าอีขี่เหล่านะครับนี่คือนางเมาครับบัวไลไหทองคำจากเพลงใจแตกยี่สิบกว่าล้านวิวจนมาถึงเคียวยืนหนึ่งบอแมนเจ้าทินเชคอินได้บอ แล้วก็มาถึงเพลงนี้ครับ นางเมาครับเต้นให้ดูแน่ในห้างตะมวนแท้บัวร่องบุญตา เอาเดี๋ยวจะว่ากัน นะ สำหรับเด็กน้อย ผู้ยาผู้ยิ่ง ผู้บ่าวผู้แพ้วผู้ยิ่งผู้ยากับตาแขนแอล นะอยากจะมาร่วมงานกับไหทองคำผมยังเปิด ผมเป็นค่ายเพลงผมไม่มีวันที่จะไม่รับนักร้อง ผมรับมาเรื่อยๆนะ รับมาเรื่อยๆอืม อาจารย์คือส่งอ้วนคืน ไม่คือว่าดีแท้ พรุ่งนี้อาจารย์ต้องไปเลยนะเนี่ย เห็นไหมล่ะ ตอนแรกอาจารย์ว่าจะบินตั๋วตอนเช้าพันสามตอนเย็นสองพันสี่ สองพันห้าอาจารย์เลยลดไป เนาะเป็นไงเลยเมื่อเนี่ย คอยอยู่เนาะเอมิล่าเนาะ ครับผมพรุ่งนี้จานซอดจังหวัดเลยนะ อ่า ฉันละงงฉันละงงบ่งงจังใดบ่งงจังใดอืม อยู่ใส่กันแน่สุขุสุคนนี่รุ่นปราบม่าน ไปหมองใดก็ต้องมีตัวหลายคนบอกคือพระหลายแท้ ตอนนี้ต้องอาศัยบารมีหลวงปู่นำ รุ่นปราบมารครับอันนี้ปราบมาร เนาะ สวัสดีและสวัสดีทุกคนนะ อยู่ใส่กันแน่ ฉันละงงฉันละงงอยู่ใส่ เพลงนี้จะให้เอมิลาเล่นคู่กับอีบัวไลดีไหม เพลงนี้เอมิลา กับบัวไล กับใครอีกสายเมา
รินเหล้าขาวลงแก้วถึกแล้วกินให้เมาคือหมา สิเป็นหยังไผสิว่าบ่หัวซา สะก้อยนี่ลาใจแตกนั่งแดกเหล้าขาว บ่ได้สนใจเอาแต่ไผสิว่ากินให้เมาหาซาบ่ให้ผู้ใดมายากสี่สิบดีกีลิ้นที่ที่ถึกใจคักกินให้เมาหัวสักกะสร้างมันเป็นหยัง อยู่ได้ย้อนเราและย้อนคำเขาของอีแม่มันผิดใจไผคังแท้แหกตาเบิ่งแน่ก็ได้ดอกบ่เคยระรานเมาแล้วก็นอนนอกบ่แม่นคนกระจอกตื่นมาก็กินไม่มันก็มีซ้ำนี่เจ้าสิเอาซ้ำใดคันบ่ถึกใจไผก็ขอโทษกันแล้วกันเฮ็ดสะก้อยเด็กน้อยตาดำดำที่ขอทำตามพื้นที่ของหัวใจ แน่เด้อค่ะ เราปอกเราขาวกับสาวสก้อยละขวดใหญ่ขวดน้อยเอ็มร้อยขวดหนึ่งกินได้ฮอดเศร้าว่าแต่เราในใจถึงบ่เข่งตึงๆละจัดมาจัดไป โอเคนะเมื่อวานเมา
โอเค number one เมาบัวไลไหทองคำนะครับเร็วๆนี้เพิ่งได้ master มาแล้วก็อาจารย์วิเรศ เพิ่งส่งฟอนต์ มาให้นะครับฟอนต์นางเมานะครับแต่ก่อนซื้อว่าเพลงเขี้ยวยืนหนึ่งจนมาถึงนางเมาสไตล์นี้เป็นเขาครับบัวไลไหทองคำน้ำผึ้งสวัสดีครับน้ำผึ้ง โอเค น้องเอเป็นไงบ้างน้องเอ
กลิ่นเหล้าขาวลงแก้วถึกแล้วกินให้เมาคือหมาสิเป็นหยังไผสิว่าบ่หัวซา สะก้อยนี่ลาใจแตกนั่งแดกเหล้าขาว บ่ได้สนใจเอาแต่ไผสิว่ากินให้เมาหาซาบ่ให้ผู้ใดมายากสี่สิบดีกีเล่นที่ที่ถึกใจค่ะกินให้เมาหัวสักกะสร้างมันเป็นหยัง อยู่ได้ย้อนเราและย้อนคำเขาของอีแม่มันผิดใจไผครั้งแท้แหกตาเบิ่งแน่ก็ได้ดอกบ่เคยระรานเมาแล้วก็นอนนอกบ่แม่นคนกระจอกตื่นมาก็กินไม่มันก็มีซ้ำนี่เจ้าสิเอาซ้ำใดคันบ่ถึกใจไผก็ขอโทษกันแล้วกันเฮ็ดสะก้อยเด็กน้อยตาดำดำที่ขอทำตามพื้นที่ของหัวใจแน่เด้อค่ะ เราปอกเราขาวกับสาวสก้อยละขวดใหญ่ขวดน้อยเอ็มร้อยขวดหนึ่งกินได้ฮอดเศร้าว่าแต่เราในใจถึงบ่เข่งตึงๆละจัดมาจัดไป โอเคนะเมื่อวานเมา
ใหม่ล่าสุดจากบัวไลไหทองคำนะครับเขี้ยวยืนหนึ่งเขี้ยวยืนหนึ่งแล้วก็ ใจแตกจนมาถึงงานเพลงนี้ งานเพลงที่มีชื่อว่านางเมาขอบคุณอาจารย์วิเลศจันทเขตส่งฟอนต์ตัวหนังสือมาให้เรียบร้อยแล้วเหลือถ่าย เอ็ม วี นะ พี่เคโอเคสวัสดีครับพี่เคโอเคถึงวัดเกาะบ่ายสามนะครับโอเคอีกชั่วโมงครึ่งอืม มานะ ขอบคุณหลายๆเด้อ น้อง ทับทิมน้องทับทิม เอ สมัครร้องเพลงได้บอจากอาจารย์ต้องมาดูเสียงก่อนนะครับอายุ ตอนนี้ ผมมีเพลงหลายๆเพลงซื้อเพลงมาเนี่ยหลายมาก ผู้ใดเอา ผมมีเพลงหลายเพลงนะ ในจังหวะที่ผมจะต้องปล่อยตอนนี้ ไม่บอกเลยว่าใครบ้าง อืม มันสุดยอดมากในตอนนี้แต่คนต้องถึงครับ มันต้องถึง มันต้องมีของ มีทั้งเพลงช้าและเพลงไว อืมเพลงช้าและเพลงไว ดูว่า คุณถนัดแบบไหนฮะ ถ้าเพลงไวต้อง ต้องเต้นเก่งนะ เพลงไวต้องเต้นเก่ง นิสัยได้นิสัยผ่านสันดานต้องต้องดีด้วย นะฮะ ตอนนี้ นักร้องบ่เก่งครับตอนนี้ผมบอกเลย นักร้องเก่งน่ะมันเหมือนอยู่ไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ใครที่เกิดในวงการเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะ นักร้องเก่งเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย มีเยอะ แต่นักร้องเก่งตอนนี้ไม่ค่อยมี มีอยู่ไม่กี่คน นะ มีอยู่ไม่กี่คน แล้วทำเองไม่มีต้นสังกัด นะครับทำเองกับผัวทำเองกับเมีย ทำเองกับเพื่อน จอด เหมือนจะดี แต่ไม่ดี นะเหมือนจะรวย